เออ
มีคนแซวว่าจะไม่ยอมแก่เลยใช่ไหมเบเบ้เจอทีไรก็
หน้าสตาร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออหุ่นอะไร
เอ อ
ก็สู้อยู่นะ
เงี้ย
สู้เลยเหรอ
เราก็ต้องสู้กันต่อไป
อ่า
เออ เออเออ
ถ้า มีเทคนิคอะไรมาแชร์ให้ได้ลอกเลียนแบบบ้างไหมการดูแลตัวเอง
จริงๆก็พยายามแบบไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พักผ่อนการนอนคือเรื่องสำคัญมาก
อ่า อย่างเรื่องอะไรอะ
ว่างก็นอน
ออกกำลังกายอะเรื่องออกกำลังกายซิกแพคซิกแพคเบเบ้ก็แบบ
ว่างก็นอนออกกำลังกายจริงๆแล้วว่า เบาลงเบาลงกว่าแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อ่า
balance มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เอาเวลาไปนอน
แล้วเรายังออกกำลังกายอย่างแบบไอ้นี่อยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ยังออกอยู่แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยน
มีวินัยเมื่อก่อน
รูปแบบการออกอะไรเงี้ยแต่ก่อนเราจะแบบ HIIT cardio เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ weight training ตอนนี้ก็คือเราเปิดสตูดิโอพิลาทิสด้วยที่ One Bangkok นะคะยิง ad เนี่ย
นี่เออ
อันนี้เพิ่งเปิดเหรอคะ
เปิดมาประมาณเอ่อห้าเดือนแล้วค่ะใช่ก็สอนเองด้วยก็เลยรูปแบบการออกกำลังกายก็จะต่างกันออกไปก็จะมีความเบาลงมี low impact บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ อืม อืม
อันนี้เป็นธุรกิจเราคนเดียวหรือว่าเราร่วมกับหุ้นกับใครบ้างไหมพร้อมกับเพื่อน
ร่วมกับเพื่อนค่ะร่วมกับเพื่อนแต่ว่าเราก็หุ้นด้วยแล้วก็สอนเองด้วยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดคนสนใจหนู ขายของซิขายของซิ
มาได้เลย มาได้เลยนะคะก็จริงๆก็เปิดทุกวันเนอะเพราะว่าสตูดิโออยู่ที่ห้างนะคะ
เออ
One Bangkok ตึก The Story ชั้นสองนะคะครูเบเบ้ก็เข้าเกือบทุกวันนะคะก็เข้าไปดูตารางกันได้
อืม ถ้าอยากเจอครูเบเบ้นี่เจอได้ใช่ไหมเวลาไปลงคอร์ส
วันไหนจันทร์อังคารเสาร์ค่ะจันทร์อังคารเสาร์
อ๋อจังคันสาว
ใช่จะเข้าสตูดิโอ
อืม
มีลูกศิษย์แบบกลัวกลัวครูเบเบ้นะครับเพราะว่าครูเบเบ้ก็ออกกำลังกายหนักเหมือนกัน
เพราะมันเออ
ก็มีมีแต่ว่าส่วนมากจะบอกว่าแบบเฮ้ยพอมาถึงแล้วเสียงที่คุ้นเคย เสียงที่คุ้นเคยที่แบบได้ยินบ่อยๆเวลาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออโหดไหมคะ
เป็นยังไงบ้างเออครูโหดไหม
ไม่โหดจ้าต้องลองมาก่อนเราตกคนเข้าก่อน
ครูโหดไหมคะ
อ๋อ
มาลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ไปสักพักหนึ่งค่อยโหดเนาะ
อ
ไว้สักพักหนึ่งให้เขาไว้ใจเราก่อน
อ่าเออ
แสดงว่าเป็นครูใจดีแหละ
ก็จะ
ใจดีก่อนใจดีก่อน
ใจดีใจดีเพราะว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยเราก็อยากให้คนมาแล้วมาอีกเนาะ
อ่า อ่า
อ่า
feedback เป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
feedback เป็นไงบ้างคะโอเคไหมลูกคนที่มาออกกำลังกายเยอะ
ก็ค่อนค่อนข้างดีค่อนข้างดีแต่ค่อนข้างดีค่ะใช่แล้วก็ตัวเราก็รู้สึกว่าจากที่เราออนไลน์มานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้มาเจอคนมันก็เป็นการเติมพลังให้เราได้เหมือนกัน
แสดงว่าเราก็มองว่ามันน่าจะไปได้สวยใช่ไหมธุรกิจนี้
จริงๆธุรกิจเรื่องสุขภาพก็ไปได้สวยไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งในนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าการที่มีคู่แข่งเยอะก็ดีเหมือนกันเพราะว่า
อืม
อืม
เราจะได้พัฒนา
นั่นหมายความว่า คนที่เขาจะมาเรียนก็มีเยอะเหมือนกันมีคนสนใจในด้านนี้
อืม อืม
อ่าใครสนใจก็ไปหาครูเบเบ้ได้
มาได้เลยค่ะ
อีกเรื่องนึงขออนุญาตถามหน่อยนะอัปเดตเรื่องหัวใจหน่อย
เรื่องใจหน่อย
ใช่
เราไม่ได้อัปเดตเรื่องหัวใจเบเบ้นานแล้ว
ตอนนี้หัวใจเป็นยังไง
เออตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างจ๊ะ
เป็นไงบ้าง ถ้าที่แบบเรา
ครูที่พูดได้
ได้ อัปเดต
เพราะว่าเอาต้องพูดตรงๆว่ามันมีข่าวมาสักพัก
ค่ะ
เออตลอดเลย
หนึ่งแล้วแหละเป็นปีแล้วว่า
คนจับตา
เออคนจับตาเบเบ้กับพีท
คู่เรา
ใน
เอ
เออตกลง
ทีอะไร
อ
ยังไง
อย่าง
เออ
เออตกลงยังไงคะ
ยังไงเท่าที่เราแบบเท่าที่เราจะพูดได้จริงๆ
เปิดเปิด
ถามเองก็เขินเอง
เออ อเออเออ
ตอนนี้ยังไงบ้างจ๊ะ
ก็โอเคไม่มีอะไรมากมาย
เออ
ใช่
หมายหมายความว่ายังไง
เออ แล้วยังไง
คือยัง
เอ่ย
คะ
ไงลูก
คือเอาหลายๆคนก็
เนี่ยสกัด
เออ
บอกว่าเอ๊ะคบกันคบกันใช่ไหม
เปิดตัว
อะไรเออ
คู่เรา
มีที่เปิดตัวหรือเปล่า
แม่ไม่เปิดตัวไม่ได้เปิดไม่เปิดไม่ปิดแบบเป็นธรรมชาติคือ
อ่าฮะ อ่า
เพราะว่าพอเห็นทริปอียิปต์ที่ผ่านมาไงคุณก็แบบเอ๊ะยังไงเปิดตัวแล้ว
อืม
เอ
หรอแบบนี้
อ
ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดหรอ
อ๋อ
ใช่
เออ
ไม่มีไม่มี
เออ
ก็คิดคิดไว้ว่าอียิปต์อ่ะคงไปครั้งเดียวในชีวิต
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเป็นเป็นความทรงจำไว้หน่อยว่าว่าเราได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปเที่ยวด้วยกัน
เออ
ไปมีไปดำน้ำค่ะไปกับกลุ่มเพื่อนที่ดำน้ำด้วยกัน
ค่ะ อืม
ปกติเราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมชวนกันออกทริปอะไรแบบเนี้ย
เออ
สายโหดอ้าวอย่ามองแบบนั้นสิ
ไปกับแก๊งเพื่อนอะไรบ่อยกันไหม
เออ
อ่ะโอ้ยน่ารักมาก
นี่เออเออ
เอ อ
เออ
เราต้อง
มันก็ต้องช่วยช่วยกันใช่ไหม
เออที่มีเขาด้วย
อ่า
พวกเรา
ถูก
ไปกับแก๊งเพื่อนบ่อย
เออ
ไปกับแก๊ง
ไหม
อ่
เพื่อนบ่อย
อ๋
า
และมี
มาก
อ
เขาไปด้วย
อี
ก็
เออ
การมีเขาไปด้วยมันสนุกยังไง
สนุกไหม
ชอบมาก
เออ เขาสายลุยด้วยหรือเปล่าเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เออ เอาแล้วเอาสิ
เอ๊ะทำไมหวยมันตกที่เราอะ
เออเออ
โอเคโอเคตอบตอบได้
เอออืม
อ๋อ
ว่าโอเค
อืม
เออ
แบบ ชีวิตโอเค
อ่า
แบบมีความสุขด้วยตัวเอง
เออ ค่ะเออ
แต่จริงๆพอมีคนจับตามองเราแบบนี้พวกเราสองคนเกรงไหมเวลาจะไปไหนด้วยกันหรือทำอะไรหรือลงรูปอะไรแบบนี้เบเบ้
ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้เกรงแต่ว่าก็ คือมันก็อายุเยอะแล้วอะเนาะใช่แล้วก็ก็ให้ให้โอกาสตัวเองได้ได้รู้จัก
อืม ค่ะ ค่ะ
กับใครใครต่อใคร
อืม อืม
กับเขาเองที่ถือว่าเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันไหม
แล้วเรา
รู้จักรู้จักกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราเขินหรือว่าอะไร
ร้อนแม่มันร้อน
เบ้ เบ้เหมือนเขินนะเบเบ้
ร้อน
นี่คือเปิดเปิดเปิดทางลมให้แล้ว
เบเบ้แบบเหมือนเขินนะ
เออ
เสื้อมันหนา
เขา
อ๋อเจ้าหนาเหรอ
อ่าเออ
เออรู้จักกันแล้วได้
เออเออ
ศึกษาคุยกันบ้างแล้วศึกษาอะไรกันประมาณ
เออ
รีวิวพิชกา
แล้วเออ
รีวิวรีวิว
ชัยหน่อยสิขอรีวิวหน่อยว่าเป็นยังไง
อ่ารีวิวรีวิวหน่อย
เนี่ย
เอาไว้ก่อนได้ปะ
มีคนอยากรู้อ่ะ
เขาส่ง
หรอ
มีคนถามมีคนถามเขาเป็นไงบ้าง
เอส เอ็ม เอสมา
คุณผู้ชมทางบ้านฝากถาม
รีวิวหน่อยนิดนึงผู้ชมทางบ้าน
ชาวเน็ตท่านหนึ่ง
คอมเมนต์ขึ้นมาเต็มเลย
อันนี้ไลฟ์เหรอ
ไม่ไลฟ์
ไล
ไลฟ์
อะไร
โอเค
เออ
อยากให้พูดอะไรเยอะ
ค่ะเขามีความน่ารักยังไงบ้างสำหรับเรา
น่ารัก
เออ
เขาบอกรีวิวอีกนิดนึงนิดนึง
อ่าดีดีค่ะ
เออ เออ
ดีเขาดีเขาดี
อา
จะบ่อกว่าตอนนี้เบย์ happy ดี
ค่ะอืมก็
อ๋อ แต่คุณพีทเขาโอเคใช่ไหมในการที่จะแบบ
ไม่รู้เขา happy หรือเปล่า
แต่เรา happy
เรา happy เหรอไม่รู้ไม่รู้
อ่าเออ
แต่จริงๆถามมุมมองแบบเอาโอเคเราก็บอกว่าเมื่อกี้เราก็บอกเราโตแล้วอะเนาะแต่ก็
เออ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะมีใครสักคนหนึ่งเราจะเปิดไหมหรือว่าเราขออยู่แบบเงียบๆเป็นส่วนตัวแบบนี้เบเบ้
อยู่เป็นปกติสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นคนในวงการอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ชีวิตแบบ
โอ้ย
ปกติไป
อืม
อื
อืม
ม
อืมอืม
อาจจะไม่ได้แบบทำคอนเทนต์เสิร์ฟนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าคือ
อืม
นึกถึงความธรรมชาติของตัวเอง
ค่ะ อืม
แต่ก็ถือว่าตอนนี้ happy เนาะมีความสุข
โอเคค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ถูก
อ่าตัวเป็นเรื่องแห่งก้น
นึกไว้เสมอ
เนี่ย
อ่า
ใช่ขยันทำงานดูแลตัวเองได้
อืม ไม่แล้วจุดเริ่มต้นที่แบบเออมาคุยกันอ่ะ
จนเริ่มต้น
ได้ยังไงอ่ะว่ามันเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันหรือยังไงคะ
อืมเป็นรู้จักกันมาก่อน
อืม
ก็ยังก็ยังคุยอยู่
ก็เลยคลิกกัน
อืม
มีมีใครแนะนำหรือชงไหม
สรุปเองไปหมด
มีใครแนะนำหรือใครชงไหม
เออ เออ
สรุปว่าไม่มีใช่ไหมที่ชมเราเรา
เออ
เออ
ไม่มีไม่มีใครชงเลยไม่มี
โอเค
ไม่ว่าเห็นว่าอาจจะโสดทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ใคร
เอ
ก็ชงเอ
อ
จังหวะ
อ เออ
มันแบบ
แต่จริงๆมีคนเชียร์เยอะนะ
เออ
พอจะรู้ feedback ไหมว่าคนเชียร์คนจิ้นคู่เรา
เอ อ แกงแกงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออดูน่ารักดีเลยแบบนี้
อย่างตอนอย่างตอนไปออกรายการเขาอย่างเงี้ยเขาก็ support ดูแลจน
เออ
ก็ช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนจริงๆแล้ว
อ่
อ่า
จริงๆแล้วถ้า
า
ไม่ช่วยเพื่อน
เป็นการออกรายการทำงานอะไรเงี้ยคือเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรเงี้
เพื่อน
อือ
ย
อ่า
หือ
เป็นถ้าออกรายการเทปแรกๆก็ไม่มีค่าตัวอยู่แล้ว
เลิศ
อ่า
คนรู้จักเท่านั้นแหละที่จะช่วยเหลือกัน
อ่า เออ ถ้าขออนุญาตถามว่าถ้าตอนนี้จะจะใช้คำ
สถานะ
ฐานะ
เอา
สถานะ
ใช้
สถานะ
อะไร
อะไรได้ คนคุยเพื่อนสนิท
นิยาม
คนพิเศษ
แล้วแต่เรียกเลย
แฟนหวานใจ
แฟนได้ไหม
เออ
ได้เลย
เราเรียกเราว่า
อ่ะถ้าแล้วแต่นี่
ชื่อชื่อเบ้
ถ้าแล้วแต่จะ
ถ้าแล้วแต่นี่พวกพี่เอาขั้นสุด
เบ้เบ้
เออ
นะ
พี่พาดหัวไม่ถูกไง
ไม่ ถ้าแล้วแต่นี่พวกพี่เอาขั้นสุด
คิดคำพาดหัวพี่หน่อย
ถ้าถ้าแล้วแต่ ถ้าแล้วแต่พวกพี่เอาขั้นสุด
อ่า
เออ
ขั้นสุด
อ่าอ่า
นี่เขาถามว่าใช้คำว่าแฟนได้ไหมคะ
นะเบเบ้
เออ
หนูอ่ะ
หรือว่าต้องโทรถามพีคก่อน
เออ ก็เป็นคนคนคนรู้ใจ
คนคุยคนรู้ใจเลยเนาะ
คนรู้ใจได้ไหม ได้เนาะ
รู้บ้างไม่รู้บ้าง
คนพิเศษได้ไหมคนพิเศษ
คนพิเศษได้ไหมคนรู้ใจ
เออก็พิเศษอยู่
ก็พอตัว
อ
อ่า
อ่าพิเศ
่าโอเค
โอเค
ษกว่า อ่า
พิเศษได้นะหนู
แค่นี้แหละ
นี้แหละ
ขอบคุณ
นี้แหละ
เหงื่อออก
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณมากขอบคุณจ้า
นี่เจอนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนนะคะ
ใจเย็นนะแม่นะ
อะไร
กดไลค์
นี่
ไม่เห็น
พี่โก้ตั้ง
มีความสุข
หาย
นาน
หายไปตั้งนาน
ลืมกดไลค์
อะไรนะ
ลืมกดไลค์แต่นี้ไลค์นะอันนี้ลืมกดได้ยังไง
เอ้า
ตามอยู่นาน
ไหวไหวปะวะ
ขอไล่อีกรอบ
โซ่ไหวไหม
อะไรเยอะ
เอาอีกรอบเหรอ เราไปดูแล้วนะแม่จ๋าเบ้
ตีแล้ว
จ๋า
นี่นะสวยไหมแม่
แม่พี่เพชรถอยหลังให้หนูก้าวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คนมีความรัก
หนึ่งสอง
เออ คนมีความรักก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ถูกต้องนี่แหละถูกต้องโอเค
ตอนนี้ด้วยค่ะได้กันนะคะนะคะหนึ่งสองโอเค
เบ้เดินหน้ามาอีกก็ได้ลูกเดินหน้ามาอีกลูก
แล้วก็นี้นะคะแม่
น้องรู้แล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ดูแบบว่า
เดินมาส่งมา
โอเคค่ะ
ได้ได้มามา
ค่ะ
อ่าเบ้กล้องนี้จ้า
นะคะ
เนาะ
นะ
ไม่เห็นมีความสุขแล้วก็ happy ไปด้วยไง
ใช่ไม่ คือเด็กแล้วเด็กอีกคนมีความรักมัก
เออ
ใช่ไหม
จะเด็กแล้วเด็กอีกถูกไหม
ใช
ช่วยกั่นเลี้ยงเนาะให้โตไปด้วยกัน